ชูก้าอายนะครับชูก้าอาย
เอาละครับต่อไปก็จะเป็นขบวนที่สองของโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยนะครับนำโดยวงโยธวาทิตโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยเข้าสู่สนามกีฬาสุรกุลอย่างเป็นทางการครับ สำหรับเพลงฟันฟาที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่นะครับก็เป็นฝีมือการประพันธ์ของศิษย์เก่าโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยนะครับ ซึ่งก็ได้ประพันธ์เพลงนี้ไว้ ให้กับวงโยธวาทิตโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยครับ แล้วโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยครับก็เข้าสนามมาด้วย เพลงมาร์ชราชวัลลภนะครับ
ขบวน parade โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยนำมาโดยผู้ถือป้ายวงโยธวาทิต
เรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมในสนามได้มากทีเดียวครับ
นายอภิชากรบัวแก้วและนางสาวพานุชนาถหนูเชษฐ์ครับ ตามมาด้วยนะครับคณากรนายชาญยุทธรอดเต็มครับ ในปีนี้นะครับวงโยธวาทิตโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด แปดสิบ คน โดยหัวหน้าวงโยธวาทิตคือนายณภัทรกิติวิภาสครับ และการฝึกซ้อมการจัดการวงโยธวาทิตอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของคุณครูเสน่ห์รอดเต็มครับ และอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการสมศรีตั้งสุธัญลักษณ์ครับ
ขณะนี้วงโยธวาทิตของโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยนะครับก็ได้เคลื่อนผ่านบริเวณหน้าแท่นประธานในพิธีนะครับ วันนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตท่านไพบูลย์อุปติสิงห์ก็ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาและประชาชนจังหวัดภูเก็ตครับ
และที่ตามมานะครับคือผู้เชิญธงชาติธงภูเก็ตและธงอบจจังหวัดภูเก็ตครับ และที่ผ่านไปนะครับ
ไทยหัวประสาทวิทยากำลังเคลื่อนขบวนเข้าสู่สนามกีฬานำขบวน parade ด้วยวงโยธวาทิตโรงเรียนภูเก็ตไทยหัวโรงเรียนภูเก็ตไทยหัวประสาทวิทยาตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสามทับห้า ถนนวิชิตสงครามอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตมีเนื้อที่ สิบสาม ไร่เศษโรงเรียนภูเก็ตไทยหัวประสาทวิทยาบริหารจัดการโดยมีมูลนิธิล็อกเซียนโก๊กให้การสนับสนุนในการจัดการศึกษานอกจากนี้ทางโรงเรียนดำเนินการจัดการศึกษาขึ้นตรงกับสำนักงานบริหารคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดภูเก็ตค่ะ
普吉泰华学校董事会主席徐淑阳先生，普吉泰华学校校长陈淑兰先生，普吉泰华学校在地十三来开设幼儿园、小学、初中、高中阶段的教学。
และขบวน parade ที่กำลังเคลื่อนผ่านหน้าท่านประธานอยู่ในขณะนี้คือขบวน parade โรงเรียนภูเก็ตไทยหัวผู้ถือป้ายโรงเรียนนางสาวกมลวรรณเฉยเอียดประภากรนายชยพลจิตมณี ติดตามมาด้วยวงโยธวาทิตโรงเรียนภูเก็ตไทยหัวประสาทวิทยาประภากรนางสาวกมลวรรณเสือถิ่นนางสาวชฎาพรเดือนนินเด็กหญิงนีฟไว้และเด็กหญิงยา
วิสัยทัศน์ของโรงเรียนฮะโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตมุ่งมั่นพัฒนาการเรียนรู้สู่มาตรฐานสากลสนองงานพระราชดำริเน้นคุณธรรมอนุรักษ์ความเป็นไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อม
อัตลักษณ์โรงเรียนนะคะ เน้นคุณธรรมน้อมนำพระราชดำริค่ะ
ครับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตนะฮะก็จัดตั้งมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับปัจจุบันมีครูและบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนักเรียน สองพัน คนถ้วนครับคณะผู้บริหารนะฮะก็ประกอบไปด้วยท่านผู้บริหารโรงเรียนครับผู้อำนวยการณชัยเขมพิพัฒน์ปรบมือให้กับผู้อำนวยการณชัยเขมพิพัฒน์เป็นนักแสดงครับนะฮะหัวเรือใหญ่ของโรงเรียนเรานะครับผู้ถือป้ายโรงเรียนคนสวยของเราผ่านไปแล้วครับกับนางสาวอรไทย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาด้วย ขอต้อนรับขบวน parade โรงเรียนสตรีภูเก็ตเข้าสู่สนาม
และขบวนที่เข้าสู่สนามในขณะนี้นะครับ
Please welcome
เสียงกรี๊ดดังทีเดียวนี่คือขบวนจากโรงเรียนสตรีภูเก็ตครับ
โรงเรียนสตรีภูเก็ตเป็นโรงเรียนในโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากลและได้รับรางวัลพระราชทาน เก้า ครั้ง ปัจจุบันบริหารโดยรองผู้อำนวยการดวงกมลเอชรองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีภูเก็ต ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โโรงเรียนสตรีภูเก็ตได้ผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในสถานศึกษาจากสพมเขตสิบสี่และยังผ่านการประเมินระบบประกันคุณภาพรอบสามจากสมศ นำขบวนโดยวงโยธวาทิตโรงเรียนสตรีภูเก็ต คทากรโรงเรียน
นางสาวพิทยาพรหมอดี
ฝึกซ้อมโดย
อาจารย์สมปอง